ถึงแม้เนี่ยรัฐมนตรีนี่จะแห่กันไปหลายคนนะครับแต่มีอยู่คนหนึ่งที่ได้หน้าได้ซีนแบบไม่แคร์เพื่อนหมั่นไส้เลยทีเดียว เขามีชื่อว่าคุณสุทินคลังแสงคุณผู้ชมครับ
เฮ้ย
คุณสุทินคลังแสงนี่ได้ซีนไปเต็มๆนะครับกับจังหวะที่ไหว้คุณทักษิณครับ
ครับผม
คุณผู้ชมฮะนี่คุณผู้ชม
ครับผม
ดูกี่ทีก็เห็นว่าไหว้
ครับผม
แต่ว่าพอไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
คุณทักษิณ เขาไม่รับอะครับ
ไม่รับอะ
ก็เลยวืดนะฮะ
วืดเลย
แต่เขาไม่เห็นนะฮะ มันจะให้ทำยังไงครับคุณผู้ชมครับ
เป็นจังหวะหรือเปล่า
ทำไม
คุณทักษิณเขาโดนลุมไหว้หนักมากหรือเปล่าแล้วคุณสุทินเขาแบบเนี่ยไหว้สองรอบแล้วเขาเลยแบบรับไหว้ไม่ทันหรือเปล่าจังหวะแหละ
มันเป็นจังหวะเหรอ
คิดมากเปล่า คิดมากเปล่า
คุณผู้ชมเคยไปร้านอาหารไหมใช่ไหมฮะแล้วเวลาคุณผู้ชมต้องการจะเรียกพี่พนักงานอ่ะเพื่อมาสั่งอาหารหรือไม่ก็สั่งอาหารเพิ่มหรือไม่ก็คุณผู้ชมก็จะเช็คบิลอ่ะมันก็เคยมีถูกไหมที่คุณผู้ชมอ่ะยกแขนจนสุดมือถึง2แขนแล้วอ่ะจนกระทั่งคนทั้งร้านเนี่ยเรียกได้คำเดียวว่า เห็นมึงกันหมดอ่ะ ยก2แขนแล้วทำหน้าแบบ อย่างเงี้ย
ผม
มีคนไม่เห็นอยู่แค่คนเดียวก็คือไอ้ตัวพนักงานที่กูอยากเรียกนี่แหละ ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ไหมที่คุณสุทินน่ะก็คือเหตุการณ์เดียวกันนะครับผมอันนี้ไม่ได้แบกนะ
ไม่ได้แบก
อันนี้ไม่ได้แบกนะแค่ช่วยทำความเข้าใจ
ก็แชร์ให้ฟังแชร์ให้ฟัง
แล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมลองตอบเป็นเลข1 2 3ว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดว่าเพราะเหตุใดไอเหตุการณ์จะไหว้จะยื่นถึงไม่ถูกใส่ใจโดยคุณทักษิณอันนี้เป็นเรื่องราวระหว่างคุณสุทินกับคุณทักษิณ
โอเค
คนอื่นก็เห็นหันไปไหว้จับมือจับไม้อะไรต่างๆนะ
รับพวงมาลัยอะไรมา
เยอะแยะมากมายข้อที่หนึ่งก็คือว่าการที่คุณทักษิณเนี่ยมองไม่เห็นคุณสุทินเนี่ย เนื่องจากว่าคุณสุทินเนี่ยอยู่ในเหลี่ยมมุม อยู่ในเหลี่ยมมุมที่คนที่เป็นเส้นเป็นเอื่อยเนี่ยไม่สามารถจะเห็นได้ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะ
อ๋อคืออารมณ์ว่าแบบ มันหันลำบาก
มันหันลำบาก
หันลำบากพอดี
ข้อที่สอง
ข้อ2ว่ามา
ก็คือไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเหมือนกันข้อที่สองก็คือไม่เห็นเหมือนกันแต่เป็น ไม่เห็นอยู่ในสายตา
ไม่เห็นอยู่ในสายตา
อะไรอย่างนี้เปล่า
เฮ้ย
แล้วแต่ตีความไง
ไม่เห็นคุณสุทินอยู่ในสายตา
เป็นไปได้ไหมแล้วข้อที่3เนี่ยคือคุณทักษิณไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นแต่ไม่เห็นจริงๆ ฮะไม่เห็นจริงๆเลยอ่ะไม่เห็นถึงขนาดที่ว่าถ้าบังเอิญในภายหลังคุณทักษิณกลับบ้านไปดูข่าวคุณทักษิณอาจจะตกใจก็ได้ว่าเฮ้ยสุทินอยู่ที่นั่นด้วยเหรอ3ข้อนี้ คุณว่าข้อไหน
เดี๋ยว คือถ้าเป็นข้อ3เนี่ยกูถามก่อนว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดที่เชียงใหม่หรือที่ฮ่องกง
ไม่ใช่ทำไมฮ่องกงเป็นไรวะ
ก็มันมีไอ้เนี่ยภาพอะไรภาพถ่ายติดวิญญาณอ่ะ
อ๋อเหรอ
ที่ฮ่องกงอ่ะ
ไม่แต่คุณสุทินไม่ใช่ผีนะ ไม่ใช่ผีนะคุณไม่ใช่วิญญาณ
ไม่ใช่ผีใช่ไหม
ไม่ใช่ผี
อ๋อแล้วคือคุณทักษิณกลับไปก็เฮ้ย มีสุทินอยู่ในรูปด้วย
ถ้าเป็นข้อ3
ไม่เห็นนะ
ถ้าเป็นข้อ3คือแบบว่าเอ้ยนี่มีการแชร์ภาพข่าวด้วยนะเป็นวันที่แบบว่าคุณทักษิณเนี่ยไหนเขาดูด้วยเฮ้ย บ้าไปแล้วอันนี้มันสุทินคลังแสงหรือเปล่านะเนี่ย เป็นข้อนี้หรือเปล่า
ภาพถ่ายติดวิญญาณ
ไม่ใช่วิญญาณ